สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้น อันนี้วันนี้เจ๊วุ้นจะมาทำน้ำพริกกากหมูค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ เจ๊วุ้นจะพามาดูว่าน้ำพริกกากหมูของเจ๊วุ้นเอ่อทำยังไงให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากทำอยากลองทำดู อันนี้ค่ะเป็นกากหมูที่ว่าเจ๊วุ้นเตรียมไว้นะคะ อันนี้ให้คุณแม่เจียวให้ อันนี้คลิปอันนี้มีอยู่นะคะ ที่ว่าทำยังไงให้เหลืองกรอบที่คุณแม่ทำเนาะลองเพื่อนๆก็ลองไปดูย้อนหลังดูได้ค่ะ อันนี้กระเทียมเจียวจ้ะเจ๊วุ้นเจียวเองนะวันหลังจะเจียวให้ดูค่ะ อันนี้หอมเจียวเจ๊วุ้นซื้อมาค่ะ ไม่ได้เจียวเองเนาะอันนี้มีพริกพริกพริกแดงเล็กค่ะ อันนี้พริกแดงใหญ่เนาะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็อันนี้กะปิค่ะ เกลือ น้ำปลา น้ำตาล อันนี้ค่ะรสดีเนาะนิดหน่อย ลองชิมดูค่ะว่าเราเอ่ออยากได้รสชาติแบบไหน อันนี้เราก็พริกลงไปคั่วเนาะอันเนี้ยพริกอันเนี้ยมันจะไม่เผ็ดมากนะคะ เป็นเป็นพริกเม็ดใหญ่เนาะ มันจะไม่เผ็ดมาก แต่ว่าจะทำให้สีสวยค่ะ แล้วก็มันจะทำให้มีเนื้อพริกดูเยอะๆน่าทานเนาะ คั่วให้เหลืองๆออกเหลืองๆหน่อยค่ะ ไฟอ่อนเนาะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเดี๋ยวพริกมันจะไหม้ เดี๋ยวไปดูตอนคั่วเสร็จนะคะ ว่าเออเจ๊วุ้นคั่วแล้วเป็นยังไงเนาะ อันนี้พอพริกได้ได้ที่แล้วนะคะมันก็จะเป็นสีนี้เนาะเราก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นเพื่อจะเอาไปปั่นนะคะ ตักขึ้นเนาะ พริกที่ต้องใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ มันจะได้สวยเนาะ ถ้าเราทำพริกเผาถ้าถ้าเราทำพริกน้ำพริกกากหมูต้องมีน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เราก็จะนำพริกนี้ที่เราคั่วนะคะ ไปปั่น อันนี้ก็ขายดีอยู่ค่ะ เจ๊วุ้นทำขายหน้าร้านนะคะ ทำทีก็ ไม่เยอะมากค่ะ แต่ก็พอได้ขายอยู่เนาะ อันนี้เราก็นำพริกที่เราคั่วได้นะคะ ใส่โถเนาะ มีโหลปั่นก็ใช้โหลปั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตำเนาะ ปั่นแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะได้เลยจ้ะตอนนี้ อันนี้น้ำมันใส่กระทะนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะ เอากะปิที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้นำกะปิ ได้ยัง นำกะปิที่เราเตรียมไว้ค่ะ บางคนเขาก็เอาไปย่างนะคะ แต่ว่าเราสะดวกแบบว่าใช้ทอดเอาเนาะ ใช้ผัดเอา ผัดให้หอมๆเลยค่ะกะปิ ผัดให้กะปิหอมก่อนนะคะ เราจะเริ่มทำก่อนเนาะ พอดีวันนี้เจ๊วุ้น ไปตลาดมาค่ะ แล้วก็งานเยอะมาก เพิ่งจะทำงาน ร้านเสร็จค่ะ เลยมา เพิ่งมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู นี้ อันนี้พอกะปิเราได้ที่แล้วนะคะพอหอมแล้วเนาะแล้วก็สีก็เริ่มได้แล้วเนี่ย เอาน้ำตาลปี๊บใส่ค่ะของเจ๊วุ้นใส่สามขีดเอ๊ะประมาณสี่ขีดค่ะอันนี้ วันนี้ได้กากหมูมา สามกิโล เจียวได้น้ำมันเป็นขวดเลยค่ะ ก็ ใช่ มันหมูเจ๊วุ้นได้มาสามกิโลค่ะวันนี้เอามาเจียวก็ได้น้ำมันมาขวดนึง ก็นี้ ผัดให้น้ำตาลละลายนะคะอันนี้ ใส่น้ำตาลทรายนะคะประมาณสามทัพพี เคี่ยวนะคะให้น้ำตาลละลายเนาะ นะคะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ทำขายค่ะเออก็คือขายมา หลายรอบแล้วลูกค้าก็ตอบรับดีอยู่นะคะ สูตรนี้อันนี้น้ำปลาค่ะสามช้อน สามกระบวย อันนี้น้ำมะขามค่ะอันนี้เราใส่ไปแล้วเราก็ชิมไปด้วยนะคะ บางทีมันน้ำปลาอาจจะยี่ห้อนี้อาจจะไม่ได้เค็มมากอันนี้น้ำมะขามเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราต้องคอยชิมอยู่ค่ะ บางครั้งเครื่องปรุงมันไม่ได้ใช้เหมือนเดิมเนาะเราก็ต้องชิม นี่ค่ะใส่แล้วก็เคี่ยวเนาะ เคี่ยวไปเลย เคี่ยวให้น้ำตาล ละลายก่อนนะคะ เกลือเล็กน้อยนะ อันนี้ เครื่องปรุงเราเนาะก็เริ่มแล้วเริ่มจะ ได้ที่แล้วนะคะเริ่มเหนืดๆแล้วเนาะ อ่ะ เริ่มเหนืดๆแล้วนะคะเนี่ย เริ่มเหนืดแล้วรสชาติเราก็ชิมเอานะคะใครชอบเปรี้ยวนำใครชอบหวานนำหรือว่าใครชอบเค็มนำก็ปรุงเอานะคะตามใจชอบเลยเนาะ ก็เปรี้ยวๆหวานๆค่ะเจ๊วุ้นทำอันนี้เราก็ ใส่พริกที่เราปั่นไว้ค่ะ ในโถเนาะแล้วแต่คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ต้องดูเอ่อเราชอบเนาะอันนี้คนแถวนี้ที่เป็นลูกค้าเจ๊วุ้นก็จะชอบออกแนวเผ็ดนิดนึง แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ไม่แบบว่าต้องรสจัดนิดนึงอะค่ะ สีสวยมาก นี่เป็นน้ำพริกกากหมู คือทำออกมาแล้วเราก็จะแบบว่า พริกกากหมูไม่ได้ไม่ต้องปั่นพริกให้มันแบบว่าเนียนเหมือนน้ำพริกแบบว่าพวกน้ำพริกเผานะคะ ก็ให้มันมีใบๆบ้าง นี่เลยค่ะ เค็มๆหวานๆ เค็มๆหวานๆนิดค่ะ อันนี้มันก็เริ่มหนืดแล้วนะเนี่ยได้ที่แล้ว คือเราไม่ต้องการแบบว่าให้มันหนืดมากเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นแตงเมค่ะ เอาแบบพอดีพอดี เราก็เริ่มใส่วัตถุดิบเลยจ้ะ อันนี้ค่ะกากหมูที่เจ๊วุ้นได้มาวันนี้อ่าใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ อันนี้เราทำแบบนี้แล้วเราก็ปิดไฟก็ได้ค่ะปิดไฟได้เลย พอดีแล้วนี่เนาะ ปิดไฟเลยจ้ะ อันนี้กระเทียมเจียวที่อันนี้เจ๊วุ้นเจียวเองนะคะใส่ลงไปจ้ะ หอมๆเลย นี่จ้ะพริกกากหมูของเราเริ่ม จะดีแล้วเนี่ยเริ่มสวยแล้ว อันนี้ค่ะหอมเจียวอันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาเนาะสะดวกซื้อมากกว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีอยู่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เคล้าให้เข้ากันเลยทีนี้ก็ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ลงมา พริกกากหมูค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ขายยัง นะ อันนี้ มันก็คลุกเคล้า กันแล้วนะคะนี่เป็นน้ำพริกกากหมูที่เจ๊วุ้นทำเนาะสูตรเจ๊วุ้นที่ทำขายหน้าร้านค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้เรายังไม่กรอกใส่กระปุกไม่ได้ค่ะต้องรอให้มันให้ให้มันเย็นก่อน อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะคลุกเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ตักใส่ภาชนะไว้ ใส่ถาดไว้เลยจ้ะ ถาดไว้ใส่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกากหมูที่เจ๊วุ้นทำขายหน้าร้านนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ว่าเออ ทำแล้วก็ถ้าทำทานก็เราก็ลดลดเครื่องปรุงลงนะคะ ชิมดูค่ะว่าเราชอบรสไหนเนาะ อ่า อันนี้ก็เจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วก็ฝากช่องเจ๊วุ้นด้วยนะคะ เจ๊วุ้นพาแซ่บพาเข้าครัวค่ะ เจ๊วุ้นก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะเออฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊วุ้นเป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นทำงานให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ